นักประดาน้ำก็ยังคงค้นหากันอยู่ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ก็มีเรือสปีดโบ๊ทมาช่วยด้วยนะครับ ตอนนี้ วันนี้วันที่ 22 กันยายน 2568 นะครับ กรณีบุคคลสูญหายนะครับ ซึ่งญาติๆ นะครับ ก็คาดว่านะครับ จะกระโดดบริเวณสะพานแห่งนี้นะครับ ซึ่งเขานำรถจักรยานยนต์ตัวเองมาจอดไว้นะครับ ที่เกิดเหตุนะครับ สะพานข้ามลำห้วยทับทัน บ้านหนองฮู ตำบลอีเซ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งนี่ครับบริเวณนี้นะครับ สะพานทางนี้ก็ไปแยกบ้านอีเซ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษนี่เป็นสะพานข้ามลำห้วยทับทันนะครับ ทางนี้ก็ไปอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่เห็นรถจักรยานยนต์จอดอยู่ตรงนั้นก็เป็นรถจักรยานยนต์ของผู้สูญหายนะครับ สำหรับผู้สูญหายชื่อนายอาคม ภิรมย์ตระกูลนะครับ หรือว่าเฮียหุยนะครับ อายุ 63 ปี เป็นคนในอำเภอรัตนบุรีนะครับ บ้านก็อยู่ในตัวอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์เลยนะครับ บริเวณที่กู้ภัยกำลังค้นหาก็คือลำห้วยทับทันนะครับ ใต้สะพานข้ามลำห้วยทับทัน บ้านหนองฮู ตำบลอีเซ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษครับ ย้ำนะครับ เหตุเกิดเมื่อคืนนี้นะครับ ซึ่งมีชาวบ้านเห็นนะครับว่าผู้สูญหายได้ขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดไว้บนสะพานแห่งนี้แหละครับ ตอนนี้ก็ยังหาไม่พบนะครับ ผู้สูญหายชื่อนายอาคม ภิรมย์ตระกูล อายุ 63 ปีนะครับ เป็นคนอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ แต่บริเวณแห่งนี้ก็เป็นสะพานแบ่งเขตระหว่างจังหวัดศรีสะเกษกับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็คืออำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณกับอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ ผู้สูญหายนำรถจักรยานยนต์มาจอดไว้บนสะพานนะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณสักตี 3 นะครับ แล้วก็หายไปเลยนะครับ ไม่มีใครพบเห็นอีกเลยนะครับ
โบ
กำลังจะทำการค้นหากันนะครับ นี่ครับ กำลัง นี่ครับ นักประดาน้ำก็
นั่งหัวเรือเนี่ยก็หนักบ่แฮงล่ะ
ลงไปแล้วก็ทำการค้นหาแล้วนะครับ คืบหน้าต่อไปยังไง เดี๋ยวจะรายงานให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ